นี่มันประตูมิตินี่สัมผัสได้เลยว่าจะมีอะไรออกมาจากประตูนี้
อาจารย์ตัวเอง เฮ้ยไอตัวจิ๋วแกคือตัวอะไรเนี่ยอื้อหือหล่อเชียว
ข้าคือมนุษย์น่ะ
เฮ้ยหน้าแบบนี้เหรอมนุษย์แต่ข้าไม่ชอบเฮ้ยบังอาจหน้าตาดีกว่าฉันเฮ้ยคางก็แหลม
ไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งข้าต้องเรียกพวกมาช่วยแล้วจงตื่นข้าคือเทนเกนหนึ่งและข้าเทนเกนสอง
ส่วนฉันก็เนียดไงเอ้ยไม่ใช่ชา
โจมตีมันพวกเรา เอาละ ดูเหมือนว่ามันจะใกล้ตายแล้วนะ เฮ้ยพวกเราไหวไหมเฮ้ยสบาย เมื่อกี้ก็คือสี่ตัวที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้นำทัพซองจินอูอ่าเทนเกนสองตัวนะอันนี้จากดาบแค่ศูนย์ครับแล้วก็มีเจชางครับจาก Solo Leveling นะฮะ เมื่อเราปราบเจ้าตัวนี้ได้แล้วครับโอ้โหเจ้าตัวแมลงเจ้าตัวมดอะไรก็ว่าไปนะครับเราจะปลดล็อกไปดินแดนต่อไปครับใช้ สิบ เอ็ม อืมกว่าจะเก็บได้นะฮะแล้วเราต้องปราบเจ้าตัว noob ครับเจ็ดสิบห้าตัวนะครับเพื่อกับเจอกับบอสตัวต่อไปนะ อ่ะระหว่างรอเวลาไหนมาลองสุ่มดินี่ครับมาแล้วอันนี้คือเรื่อง Solo Leveling นะ <laughs> อ่ะ แปดหมื่น ครับ มาดูตัวครับผมได้ตัวรับมาแล้วนะครับคือพี่พระเอกนั่นแหละ นะครับมีอยู่ห้าตัวแล้วก็อันนี้มาใหม่สุดนะฮะอัปเดตล่าสุดก็คือนารูโตะ นี่มีอยู่ห้าตัวครับ มีตัวรัวรับด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะสุ่มก่อน เฮ้ยจ้า อ้าวตังหมด <laughs> อ่ะมา ครบแล้วครับ จะปลดล็อกแล้วนะแต่ว่าเหมือนจะมีบอสสามตัวนะครับด่านนี้นะครับด่านสุดท้ายนะฮะดินแดนนารูโตะดินแดนเออนั่นแหละ อุ้ยตัวอะไรอ่ะบอสตัวแรก อ๋อตัวนี้หรอ เออมันชื่ออะไรนะแสงอุสาเพนหรอใช่ปะเออน่าจะประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราต้องลองตีดูก่อนว่าว่าไหวหรือเปล่า เอ้ย เหมือนจะ เฉียดฉิวนะ เอ้ยได้อยู่ เอ้ย ได้ว่ะ มันต้องการที่จะฆ่าเอ่อให้ฆ่าสิบตัว โอเคฆ่าสิบตัว ตัวสุดท้ายเฮ้ยปลดล็อกแล้ว มาดูกันตัวอะไร ฮึบ อ๋อ ตัวนี้คามุย ออกมาแล้วสินะ ฉันจำได้ว่านายชื่ออะไรนะโอบิตะโอบิโตะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มา เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราตีไหวเปล่า อ๋อเหลือสิบวิ เหมือนจะ เหมือนจะไม่ได้ปะ <laughs> ไม่น่าทันครับโอ้โหบอสตัวนี้นะฮะ เสียดายครับไม่ทัน ไม่ทันก็คือไม่ไหวนั่นแหละนะสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราว่ากันใหม่เราไปปั้นตัว อ่ะก่อนที่จะปั้นตัวเราก็มาสุ่มอีกรอบนึงครับสำหรับเซตนารูโตะนะ อยากได้ตัวลับจังเลย เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน มา นารุโตะ เฮ้ย อาจารย์คากาชินี่นา เทจัด